เผยรุ่นทีวี Sony ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รองรับการใช้งาน Google ที วี และสามารถใช้ HDMI สองจุดหนึ่ง อีกด้วย ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Sentel News สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊ตจาก Sentel นะครับ ได้ในรายการ Sentel News นะครับ รายการที่จะอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีและ ไอ ที นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับทีวีนะครับของ Sony นะฮะที่มีของใหม่มานะครับนั่นก็คือเจ้า Google ที วี นะฮะและก็มีการรองรับนะฮะเกี่ยวกับระบบของ HDMI สองจุดหนึ่ง อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนื้อข่าวจะเป็นยังไงนะครับเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับเผยรุ่นทีวี Sony ที่จะเปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมใช้ Google ที วี และรองรับ HDMI สองจุดหนึ่ง มาดูรายชื่อทีวีนะฮะและ line up ทั้งหมดที่ทางบริษัท Sony ทำการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับโดยแต่ละเครื่องเนี่ยสามารถรองรับ Google ที วี นะครับนอกจากนี้ยังรองรับ HDMI สองจุดหนึ่ง อีกด้วยนะครับก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับปีที่แล้วนะครับ Sony ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการที่ทีวีบางรุ่นนะฮะไม่สามารถใช้กับ PlayStation ห้า ได้นะครับในปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Sony จึงดำเนินการปรับปรุงแก้ไขทีวีระดับพรีเมียมอย่าง Bravia เอ็กซ์ อาร์ สี่ เค นะครับทั้งหมดให้รองรับ สี่ เค ที่อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ วี อาร์ อาร์ นะครับอัตราการ refresh rate แบบแปรผันนะฮะแล้วก็ เอ แอล แอล เอ็ม นะฮะโหมดเวลาแฝงต่ำอัตโนมัตินะครับ อี เอ อาร์ ซี นะครับ Sony ทำการเพิ่ม Cognitive นะครับ Intelligence ลงบนทีวีรุ่นใหม่และใช้ชิปเซ็ต Cognitive Processor XR นะครับที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าการประมวลผลสัญญาณแบบเดิมนะฮะหรือปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับสามารถตรวจจับและวิเคราะห์องค์ประกอบของภาพเช่นสีนะฮะ contrast รายละเอียดนะครับได้ทีละรายการนะฮะแต่ว่าโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่นี้นะครับสามารถวิเคราะห์ได้หลายองค์ประกอบพร้อมกันได้ในครั้งเดียวแล้วก็เปรียบเสมือนกับสมองของมนุษย์นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับ Processor เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยยังมีคุณสมบัติ Surround from Picture Reality นะฮะที่บริษัทอ้างว่าสามารถทำให้เสียงกับภาพบนหน้าจอตรงกันนะครับเพื่อมอบประสบการณ์ที่เสมือนจริงนะฮะและไม่ซ้ำใครนะครับ Master Series สอง นะครับเครื่อง แอล ซี ดี แปด เค และ สี่ เค OLED นะครับมีเซ็นเซอร์ใหม่สำหรับตรวจจับอุณหภูมิสีของแสงโดยรอบห้องของคุณนะฮะเพื่อปรับสมดุลสีขาวของทีวีโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เอ เก้าสิบ เจ นะครับ Master Series OLED นะครับยังให้ output ที่สว่างกว่า OLED รุ่นเก่าของ Sony ด้วยแผงกันความร้อนอลูมิเนียมแบบใหม่ที่ทำให้ OLED สว่างขึ้นนะครับทีวีรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับรองรับ Google ที วี ที่คล้ายกับ Chromecast นะครับรุ่นล่าสุดนะฮะทีวีทั้งหมดรองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ นะฮะแล้วก็ครั้งเนี้ยสามารถใช้ HDMI สองจุดหนึ่ง ได้จริงแล้วนะครับแทนที่จะเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีการแสดงผลแบบใหม่อย่าง Mini แอล อี ดี นะครับดูเหมือนว่า Sony เนี่ยจะหันมาพัฒนาจอ OLED นะครับให้ดียิ่งขึ้นนะฮะบริษัทไม่ได้เปิดเผยจำนวนโซนลดแสงหรือความสว่างสูงสุดนะครับโดยเชื่อว่าคู่แข่งเนี่ยยึดติดกับตัวเลขเหล่านั้นมากเกินไปนะครับเรามาดูรายชื่อทีวีทั้งหมดของปีนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ มีรุ่น แซด เก้า เจ Master Series แปด เค Full Array แอล ซี ดี นะครับ จะมี สอง ขนาดนั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า นิ้วและ แปดสิบห้า นิ้วนะครับ เอ เก้าสิบ เจ Master Series โฟร์ เค โอ แอล อี ดี นะครับ มี สาม ขนาดคือ ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว และ แปดสิบสาม นิ้วนะครับ และก็ เอ แปดสิบ เจ โฟร์ เค โอ แอล อี ดี นะครับ มี สาม ขนาดนั่นก็คือ ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว และ เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วนะครับ และ เอ็กซ์ เก้าห้า เจ สี่ เค นะครับ Full Array แอล ซี ดี นะฮะ มี สาม ขนาดคือ หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้ว และ แปดสิบห้า นิ้วนะครับ และ เอ็กซ์ เก้าสาม เจ โฟร์ เค Full Array แอล ซี ดี นะครับ ตัวนี้มีถึง ห้า ขนาดเลยนะครับ คือ ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้ว และ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ ก็เป็นทั้งหมดนะฮะที่รุ่นใหม่ของ Sony ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็คาดว่าคงจะทยอยทยอยเปิดมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะช้อปปิ้งนะฮะในส่วนของทีวีนะครับในรุ่นของ Sony ในรุ่นอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็นเทลออนไลน์ ดอท คอม ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครครับที่อยากจะติดตามข่าวสารนะฮะไม่ว่าจะเป็นการรีวิวนะครับหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ TikTok ไอ จี Facebook YouTube นะครับช่องของ Sentel แล้วก็ Sentel Online นะครับเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตจาก Sentel นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในรายการ Sentel News นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร วันนี้สวัสดีครับ
สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็นเทลออนไลน์ ดอท คอม Sentel จัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ สามสิบ วัน